ขออนุญาตนะคะ
ครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ แล้วเปลี่ยนไปยังไง แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันสร้างพลังบวกหรือพลังลบให้กับตัวพรรคเพื่อไทยเองคะ
คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน ผมก็อยู่มาทั้งสามพรรค
ค่ะ
และความเป็นจริงก็อยู่กันมายาวนาน นะครับแล้วก็เป็นคนปราศัยหลักเป็นทีมโฆษก เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็ในถ้าเข้าสภาก็เป็นมืออภิปรายหลัก อยู่ข้างนอกก็นำมวลชนในการที่จะต่อสู้เป็นสองขา
ค่ะ
จุดยืนที่มีความแข็งแรงคือจุดยืนประชาธิปไตย และก็มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
วันนี้เมื่อจุดยืนประชาธิปไตยเนี่ยมันหมดสิ้นไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาปีหกหกเห็นไหมมันหายไปเลยคือจุดยืนมันเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งพฤษภาปี หกหกเนี่ย มีเหตุผลเดียวคือเรื่องจุดยืนประชาธิปไตย มีลุงไม่มีเรานะ ไม่มีใครไปจำนโยบายสามร้อยข้อของพรรคก้าวไกลได้
โอ้มีลุงไม่มีเราจบเลย
แม้แม้ อ่าลองเอาอย่าว่าแต่ใครเอาตั้งแต่หัวหน้าพรรค กรรมการพรรคลองมาท่องไอ้สามร้อยข้อจำได้ไหม เพราะว่า <laughs> มันไม่มีใครไปจำเรื่องสามร้อยข้อเขาจำเรื่องเดียวมีลุงไม่มีเรา
ค่ะ
ขนาดพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมนี่ตั้งคำถามนำร่องว่าจะจับมือพลังประชารัฐหรือเปล่าตอนนั้นถามพรรคเดียว และความเป็นผมนี่ผมก็รู้นี่ผมก็อยู่กันมาก่อน ถ้าถามครั้งเดียวเขาก็ทำเฉยๆไม่ตอบผมถามทุกวันถามเป็นเดือน นะครับถามจนกระทั่งว่ามันติดปากคนทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ นะครับที่จะตั้งใจว่าจะแลนสไลด์สามร้อยสิบเสียงเนี่ย พอจุดยืนที่มันไม่ชัดเจนนะครับและก้าวไกลเนี่ยนะครับซึ่งตามหลัง นะครับก้าวไกลยังไงก็เป็นรองในการเลือกตั้ง ปีหกหกเนี่ย แต่ว่าพอจุดยืนชัดเจนพรรคเพื่อไทยจุดยืนไม่เจนพรรคก้าวไกลก็แซงทีนี้พอแซงเสร็จแล้วพรรคเพื่อไทยก็กลับมาบอกว่าปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามป นะครับไม่จับมือกับคณะรัฐประหาร นะครับคุณเศรษฐาก็พูดคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดนะครับให้ดูหน้าดิฉัน
ค่ะ
นะครับแล้วรวมกระทั่งให้สื่อมวลชนบันทึกเอาไว้ นะครับท้ายที่สุดในคนก็ยังเชื่ออยู่สิบล้านนะ แต่คะแนนมันผิดเป้า
ค่ะ
จากความต้องการแลนสไลด์สามร้อยสิบมันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ว่าพอหลังจากนั้นไอ้ที่เขาสงสัย ว่าจะในข้ามขั้วไปจับมือกับ นะครับกับคณะยึดอำนาจและพรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยชี้ว่าสืบทอดอำนาจหรือไม่เนี่ย มีคนไปเชื่อเนี่ยนะครับว่าจะไม่จับมือสิบล้านคน แต่พอมันไปจับมือเข้า นะถามว่าคะแนนมันจะหายอย่างไรก็ก็คือหมายความว่าพอจุดยืนประชาธิปไตยมันสูญสิ้น นะครับก็คือหมายความอ้างว่า นะครับเดิมพันหมดหน้าตักคือการตระบัดสัตย์
ค่ะ
ที่ให้คำมั่นไว้กับประชาชน นะครับในเรื่องประกาศว่าไม่จับมือกับเผด็จการ ไม่ร่วมมือกับคณะรัฐประหาร
อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดตัวเองก็ก็ตระบัดสัตย์ไปจับมือ และก็มีความคิดว่า จะไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเพื่อจะหักลบกลบหนี้ให้กลับได้รับความนิยมเหมือนเดิม ก็ปรากฏว่าที่ตระบัดสัตย์เนี่ยนะครับข้ามขั้ว นะครับก็คือหมายความว่าจุดยืนประชาธิปไตยที่ตัวเองกล่าวอ้างเป็นจุดแข็งแรงเนี่ยมันหมดไป
อืม
พอไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไขอะไรกันไม่ได้
ค่ะ
นโยบายที่มันเป็นเรือธงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับก็ ยังไปกันยากลำบากนะครับก็คือหมายความว่าก็ แถลงข่าวทีก็เลื่อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับเรื่องภาวะเศรษฐกิจต่างๆก็เป็นปัญหา
ค่ะ
ถึงขนาดคนบ่นเนี่ยนะครับบ่นที่ผมว่า คนอยู่ในในครับการในการต่อสู้กันมา บอกว่าในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกยังไม่แย่ขนาดนี้เนี่ยไอ้นี่อาการหนักเลยนะ
อืม
เรามาได้ยินคำเหล่านี้แหละ นะครับนั่นก็คือหมายความว่า ก็คุณบอกว่าเป็นคนคิดเป็นนะครับคนคิดใหญ่ทำเป็น ก็ยอมตระบัดสัตย์เพื่อเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
ตระบัดสัตย์นี่ก็พังพินาศทางการเมืองอยู่แล้ว แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็นี้ก็แก้ไขอะไรกันไม่ได้ และจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีความขยัน เดินทางออกนอกประเทศมากที่สุดไปต่างจังหวัดทีมากที่สุดแต่ความนิยมยิ่งกว่าสารวันเตี้ยลง คุณพิธาเนี่ยครับไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารเลย นะครับแต่ความที่ว่า นะครับด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาล มันไปยกระดับคุณพิธาเพิ่มขึ้นตามลำดับ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับข้ามไปเป็นองคมนตรีแล้วเนี่ยยังได้รับความนิยมมากกว่าคุณเศรษฐา นะครับกระทั่งว่าคุณเศรษฐาหล่นมาลำดับสี่นายกรัฐมนตรี
ไว้ แรงมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่จนกระทั่งคนบ่นว่าพลเอกประยุทธ์ดีกว่าไม่รู้สึกตัวกันบ้าง
อืม
ก็ไหนว่าเป็นมืออาชีพมาล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จุดยืนประชาธิปไตยก็เสีย การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจก็แก้ไขไม่ได้ แล้วถามว่ายังเหลืออะไรอีก
ค่ะ